สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านเซลล์ หกห้ามอเตอร์ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอครับ คันนี้เป็นคลิก ร้อยสิบ ไอ นะ หัวฉีด คันนี้เป็นคลิก ร้อยสิบ ไอ นะ หัวฉีด เครื่องดีเดิมๆ รถบ้านคนแก่ใช้นะ อ่า เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน สตาร์ทหน่อย อ่า มีเสียงนิดนึง หนูเข้า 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 สตาร์ททีเดียวติดนะ นิ่มๆ เครื่องดี ระบบไฟเป็นไง ระบบไฟเช็คระบบไฟหน่อย ช่าง ระบบซ้าย เลี้ยวซ้ายติด เลี้ยวขวาติด ไฟต่ำขาดเหรอ ไฟสูง ไฟสูงติดเปล่า ไฟหลวม ระบบไฟ โอเคติด บีบ โอเค บีบแตรหน่อย โอเค ไหน ดูรอบคันเป็นไง รอบคันได้อยู่นะ รถบ้านเดิมๆ ไหนลองเบิ้ลหน่อย เอ๊ะคันนี้ไม่ดังไม่ควันนะ นี่มีท่อรั่วนิดนึงนะ ไม่ดังไม่ควันนะ มีท่อรั่วนิดนึงนะ คันนี้ ป้ายทะเบียนสวยนะ แปดแปดหก เกือบตองแปด ใครสนใจหาใช้งานอยู่ไม่มีผิดหวัง เอาไปเก็บสภาพอีกนิดหน่อย สนใจติดต่อร้านเซลล์ หกห้ามอเตอร์ได้เลยครับ ศูนย์แปดสี่ห้าแปดเจ็ดหกห้าสามสาม ราคาคันนี้เปิดที่เอาไป แปดพันห้า ย้ำ แปดพันห้า เอาไปเก็บงาน เอาไปใช้งาน ไม่มีผิดหวังพ่อค้าจะตัดจะต่อทักมา ลูกค้าจะใช้จะหาใช้งานอะไรโทรมา ศูนย์แปดสี่ห้าแปดเจ็ดหกห้าสามสาม ขอบคุณครับ